ผมอยากรู้ว่าหลวงพ่อคูณจานอะไร มวลสารวันนี้เป็น10 ล้านนะครับผมบอกให้
นี่ทองคำแท้นะเนี่ยใช่ไหม
ทองคำดิ
นี่เราทำพิธีพีเรียบร้อยหมดแล้ว
ผิวร้อยเลยอะอย่างนี้เหรียญขายได้30,000เลยเนี่ย หลวงพ่อคูณ17นี่ลายมือหลวงพ่อคูณเลยครับ นี่จานเหมือนจานเหรียญเลยนะ
ลายมือเดียวกันไหมพี่
ลายมือคนละลายมืออันนี้เป็นหลวงพ่อคูณเลย
ลายมือเหรียญเป็นหลวงพ่อทองฮะ
นี่นะ1แผ่นนะครับ ทองแดง
อายะ
เหมือนกันเลยจานเหมือนกัน
แล้วก็ยะทา
หลวงพ่อคูณครับ
ทะมะ พะ
ทองคำอันนี้ดอกนี้ทองคำ
ทะ นะพะ
ทองคำจานโชคลาภ
พุทโธนะโม ลี ติ นะอ๋ออาจจะเป็นหัวใจอะไรท่านนะเราไม่รู้
นี่พุทธสังมินี่ข้างบน มา เรานำเลิกด้วยหลวงพ่อคูณเลยนะ เรานำเลิกด้วยหลวงพ่อคูณเลยนะหยอดได้เลยนะ นี่เรานำเลิกด้วยหลวงพ่อคูณนะ เรานำเลิกด้วยหลวงพ่อคูณนะครับนี่ ปึ๊บ หลวงพ่อคูณนะครับอันนี้หลวงพ่อคูณนะ ไปแล้ว
ละลายแล้วนะ
ละลายแล้ว